เพทีแห่งสงครามที่ไล่ลำบนสนามรบเพทีจะอวยพรให้แก่ผู้มีธรรมผู้ที่จะได้รับการคุ้มครองของเพทีนั้นจะต้องได้รับชัยชนะ <laughs> ก็จะเป็นเพทงเพทีกูคงได้เป็นเทพทูก่อนละมั้งมึง กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ XSHOT ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ของ BigBoss'zero กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวปืน Athena-holy กันนะครับผม เป็นปืนชิ้นแรกที่ awake ได้พูดง่ายๆก็คืออัปเกรดได้นั่นเอง ปืนกระบอกนี้ถาวรนะครับถาวร แต่ไม่เว้ยมันยังไม่จบ เติมถาวรมันยังไม่พอ มันต้องเติมให้มันอัปเกรดไปอีก นั่นแหละครับคือ awake มาเลยฮะ เข้าเรื่องอย่างไวนะครับ คุณสมบัติพิเศษของอาวุธเทพชิ้นนี้เขาบอกว่า สถานะ awake ทำลายสูงมาก ยิงไว เจาะเกราะสูงมาก เสถียรดีมาก วิถีกระสุนกระจายน้อย เคลื่อนที่ดีเยี่ยม เปลี่ยนกระสุนก็โคตรไว ไอคอนค่าพิเศษ เทคนิคต่อสู้แกร่งแกร่ง แรงอัดสูง PVP และ PVE มี skill พิเศษให้เล่นนะครับ เอาล่ะเราก็จะมาทดสอบ skill ของปืนนี้ในโหมด PVP กันเขาบอกว่าเมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราตายนะครับ เลือดของเราจะเพิ่มขึ้นตอนนี้เลือดของข้าพเจ้า 100 เต็มนะฮะเอาลองทดสอบยิงเลยท่าน 102 104 106 เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยมันจะตันไปที่เท่าไหร่ จัดไปใหญ่ใหญ่เสีย ตอนนี้เลือดอยู่ที่ 120 แล้วฮะ เต็มอยู่ที่ 120 เลือดเพิ่มทีละ 2 จำกัดอยู่ที่ 120 นะ ไม่เพิ่มไปมากน้อยกว่านั้นแล้ว ทีนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดู skill ของโหมด PVE กันบ้างหรือโหมด AI นั่นเอง เขาบอกว่าเมื่อเรากดใช้ skill ไม่ว่าจะตัวเราหรือเพื่อนร่วมทีมเมื่ออยู่ในรัศมีแล้ว จะสามารถทำลายจุดอ่อนศัตรูได้ skill นี้สามารถใช้กับ AI หรือ monster ที่มีจุดอ่อนเท่านั้นนะครับผม damage มันถึงจะเพิ่มสูงขึ้น หาก AI ตัวไหนมันไม่มีจุดอ่อนก็อย่างว่าละครับ กดใช้ skill ไป damage ก็เท่าเดิมนะเจ๊ เช่น บอสของเฟียปกติ บอสเฟียยากและบอสเฟียตำนาน เอาสิเราไปดูตัวอย่างกัน กด ตอนนี้ skill ยังไม่กดนะ damage อยู่ที่ 85
นัดละ 85เอง
กดใช้ก็ยัง 85 ก็อย่างที่ทราบถ้าเกิด monster ตัวไหนที่ไม่มีจุดอ่อน มันก็จะไม่เพิ่ม damage ให้เมื่อเรากดใช้ skill นะครับผม ลำดับต่อมาเราก็จะมาใช้ skill ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดในโหมด 12 อารามนะครับผม warp แม่งมาตรงนี้เลยก็แล้วกัน
ต้องทำอะไรก่อนปาระเบิดหรือคลิกขวา
ปาระเบิดก่อนเสมอ
ไป
มา พร้อมเริ่มเอาเลยไกด์ ปาระเบิด damage อยู่ประมาณ240นะ ใช้ skill เลยพ่อหนุ่ม พอใช้ skill ปุ๊บ damage 500โอ้โหสุดยอดมากเลย skill นี้ โอ้ดีงามพระราม8
ระเบิดต่อ
ระเบิดต่อเลย ย้ำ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  กี่วิกี่วิ ตายเพียงในไม่กี่วินะจ๊ะ ไม่ถึง1 นาทีด้วย
เอ้า มอนแม่งบัก
<laughs> ปาแล้วใช้เลยลูก600
1,000ว่ะ
1,000สุดยอด
800ว่ะ
skill นี้มัน
เฮ้ย ยังไม่ทันปาระเบิดเลย
เลิศประเสริฐศรี ใจเย็นๆครับใจเย็นๆตะกี้เราได้ดู skill ไปทั้งโหมด AI และโหมด Player ไปแล้วงานนี้เรามาดู option เล็กๆของปืนกระบอกนี้กันดีกว่า ติ๊กเข้าไป ติ๊กอีกทีแปลงร่างเป็นผู้หญิง ไหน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 เต้นเต้นเต้น ไม่ต้องศัลยกรรมแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปยันฮีด้วย แปลงเพศได้เพียงแค่ติ๊กเดียว ทีนี้เราจะมาทดสอบวิถีกระสุนของปืนดูนะ โอ้โห เริ่มโดยยิงกาแล้วครับในจุดๆนี้พุนแน่นอนครับ เป้าพุนแน่นอนครับ เราจะมาลองยิงในระยะไกลกันดูนะครับ แน่นอนว่ายิงกราด เป้าพุนนะฮะ แม้กระสุนจะกระจายตัวอยู่บ้าง มันเป็นเรื่องปกติอะ ต่อมาหยอดหยอด ใช้ได้ใช้ได้ แม่นนะเนี่ย แม่นนะเนี่ย ลั่นไวด้วยถี่ต่างหากซูมยิง โอ้สุดยอดเลย ใช่เลยครับปืนนี้ สำหรับ damage ของอาวุธชิ้นนี้คือค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับผม ก็จะมาสรุป damage ของอาวุธชิ้นนี้โดยเลือด100 กันนะครับ มีเกราะ damage 72 44 และ 16 นะครับ หากไม่มีเกราะเลือด 100 ยิงไปจะเหลือ 63 และ 26 จากนี้ยิงขาไม่ว่าจะมีเกราะหรือไม่มีเกราะเลือดก็จะเหลือ 77 54 37 และ 8 แล้วก็ตูมตายนะคะ ก็ไอ้พวกนี้คือเลือด100 เกราะประมาณ150นะจ๊ะ ก็ ยิงหัวนัดเดียวตาย 1 2 3 แต่ถ้าเกิดเกราะเยอะสักหน่อย ยิงหัวนัดเดียวจะไม่ตายนะครับผม เช่นคนนี้เป็นต้น ต้องยิง2นัดถึงจะตายนะครับ ลำดับต่อมาเราจะไปลุยสนามจริงกัน
ม่วงขอตาได้ไหมอ่ะรปภเราอ่ะ แม่งจุดยิบเลย
ขอขอบคุณหนุ่มหล่อใจงามที่ให้ยืมไอดีถ้าไม่มีท่านผู้นี้ คลิปนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน กราบขอบพระคุณครับ